ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณลานหน้าเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณ หน้าศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากแต่ละวันก็จะมี พี่น้องประชาชนเดินทางมาบนบานศาลกล่าวบางคนมาแก้บนแล้วมากราบไหว้กันนะครับ ตอนนี้ เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณชุดถวายสังฆทานนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสมาก็มาทำบุญที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ อีกสักครู่เดี๋ยวเราจะไปบนเขากันนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่ บริเวณด้านหน้าเขานะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้ามีเวลาและมีโอกาสก็เดินทางมาทำบุญนะครับ แล้วก็ทำบุญซื้อกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์กันครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ ทางวัดกำลังมีการปฏิสังขรณ์โบสถ์อยู่นะครับ เพราะว่าโบสถ์นี้จะมีการซ่อมแซมใหม่ ก็ยังใช้ปัจจัยใช้เงินอีกมากมายเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับ ถ้ามีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดนครนายก ก็เลยกันมาที่วัดเขานางบวชแห่งนี้นะครับ สำหรับวัดนี้มีดีมากมายลองมาดูนะครับ ตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับ เดินทางมาที่จะขึ้นเขากันไปนะครับ ไปปิดทองไหว้พระที่อยู่ในบนดบบนยอดเขานะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าองค์พญานาคราชนะครับ โอ้โหงดงามจริงๆเลยครับเพื่อนๆ พญานาคราชนี้นะครับ ตัวใหญ่แล้วก็ยาวเหยียดเลยนะครับ ตั้งแต่ ทางขึ้นนี่ไปจนถึงสูงสุดนู่นเลยบนยอดเขาเลยนะครับ ทอดหางขึ้นไปจนถึง ศาลของเจ้าแม่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณองค์พญานาคราชที่ ทอดหางขึ้นไปก็เป็นลักษณะเป็นราวบันไดนะครับ ด้านขวาด้านซ้าย นะครับ ทั้งหมดมีสองตนแล้วก็บริเวณทางขึ้นนี้ก็มีหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านซ้ายมือก็มีองค์สมเด็จนะครับ ก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านซ้ายมือขององค์พญานาคราชตรงนี้นะครับ งดงามอย่างมากเลยครับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมนะครับ มาไหว้พระมาทำบุญที่วัดเขานางบวชจังหวัดนครนายกแห่งนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็กำลังจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมขึ้นบนเขากันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้รู้สึกอากาศร้อนนะครับ วันนี้ร้อนมากเลยนะครับ ยังไงก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้พบกับคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจตรงนี้ขอฝากด้วยนะครับเพื่อนๆ เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ มาเยี่ยมชมอยู่ ที่บนเขานี้นะครับ ก็เป็นอ่า วัดเขานางบวชนะครับ ติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็ พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ ด้านหน้าศาลของเจ้าแม่เป็นที่เรียบร้อยที่อยู่บนเขานะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนดบชั้นบนนี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมขึ้นมาอยู่ที่มณฑปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สถานที่ของมณฑปนี้นะครับ ก็มีคดระฆังนะครับ อยู่ สี่ทิศเลยนะครับ ของตัวมณฑปนี้นะครับ เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็มาตีระฆังกันนะครับ ตีฆ้องกัน นี่ก็คือบริเวณประตูทางเข้าด้านข้างของมณฑปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ มาไหว้พระมาขอพรนะครับ รับบุญรับกุศลกันให้เต็มที่เลย วันนี้ผมก็มีโอกาสเดินทางมานะครับ มาเที่ยวจังหวัดนครนายก มาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัด มาไหว้พระมาทำบุญนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชม ออยู่ในคลิปของเราขณะนี้นะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่าวันหนึ่ง ท่านอาจจะมีโอกาสเดินทางมาเที่ยวนะครับ มาไหว้พระมาทำบุญ มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด เยี่ยมชมป่าเขาที่ ที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นธรรมชาติอย่างงดงามเลยนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาในมณฑปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้ ถ้ายังไม่มีโอกาสเดินทางมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานผ่านในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ท่านจะปรารถนาอะไรก็ตั้งจิตอธิษฐานขอเอาได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ชมกันให้จบคลิปเลยนะครับ เดี๋ยว เรามีเวลาโอกาสหน้าเราจะพาท่าน มาเยี่ยมชมสถานที่วัดเขานางบวชอีกนะครับ ชมกันให้จบคลิปนะครับ ถูกใจแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราก็นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องวัดนะครับ เผยแผ่เกี่ยวกับเรื่องวัด ออกสู่สายตากับพี่น้องสาธุชนที่ชอบท่องเที่ยวตามวัด ไหว้พระทำบุญตามวัดก็ติดตามเราได้เลยนะครับ เราจะพาท่านไป หลายๆวัดหลายๆที่เลยนะครับ สำหรับพระพุทธรูปนี้เป็นพระพุทธรูปโบราณและเก่าแก่นะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่มณฑปของวัดเขานางบวชนี้ มีมานานมากเลยนะครับ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา น้อมสักการะนะครับบางคนก็มา บนบานศาลกล่าวบางคนก็มาน้อมสักการะและ ปิดทองให้กับองค์หลวงพ่อนะครับ ด้วยความศรัทธาสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมกันมานะครับ จนถึงมณฑปแห่งนี้แล้วก็ ใกล้จะสุดท้ายรายการเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ อย่างน้อยๆวันนี้ผมก็ได้นำมา เสนอและเผยแผ่ออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนนะครับที่ ชอบท่องเที่ยวตามวัดทำบุญตามวัดนะครับ เราก็ขอขอบคุณนะครับที่ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาโดยตลอดนะครับโดยการติดตามกันมานะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปพบกับวัดอื่นๆต่อไปนะครับเรื่อยๆยังไงก็ ติดตามเราไปให้ทุกคลิปเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา เราก็จะนำเสนอและเผยแผ่ออกสู่สายตากับท่านผู้ชม ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณธรรมชาติที่สุดนะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้ามณฑปนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ชอบป่าไม้ชอบภูเขาชอบธรรมชาติเราจะพยายามนำเสนอออกไป ให้ท่านได้ดูได้ชมเพื่อความสุขและเพื่อเพื่อความสบายใจกันนะครับ ได้ทั้งความสุขและได้ทั้งบุญจริงๆนะครับเพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัด บำรุงดูแล รักษาอนุรักษ์พระพุทธศาสนาของเรานี้นะครับ วันนี้พวกเราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณสถานที่ของวัดเขานางบวชนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสนะครับ เดินทางมาเที่ยวจังหวัดนครนายกเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็เลยมาเที่ยวกันที่วัดเขานางบวชแห่งนี้นะครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา ออยู่ที่บริเวณรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ เป็นของเก่าแก่ของโบราณเลยนะครับที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ครับก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจบคลิปลงนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณองค์หลวงพ่อพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนปิดทองกระเหลืองอลามทั้งองค์เลยนะครับด้วยความศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีฉะนั้นเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับ สักวันหนึ่งถ้ามีเวลาและมีโอกาส เดินทางตามพวกเรามาเลยนะครับ วัดเขานางบวช นะครับ จังหวัดนครนายก เราก็มาเยี่ยมชมบริเวณธรรมชาตินะครับ ที่อยู่บริเวณด้านหน้ามณฑปนี้นะครับ ก็มีแต่ป่ามีแต่เขา งดงามมากเลยนะครับ สวยงามจริงๆ ชมแล้วสบายใจสบายตา ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมย้อนกลับลงมาตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะอำลาพาจากกันไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมวัดอื่นๆต่อไปนะครับ แล้วถ้ามีเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาที่วัดเขานางบวชนี้นะครับ เพราะว่าทางวัดกำลังมีการปฏิสังขรณ์โบสถ์อยู่นะครับ เราก็จะพยายามนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องรายการบุญของทางวัดเผยแผ่ออกไปให้กับพี่น้องสาธุชนได้ได้ดูได้ชม และถ้ามีโอกาสก็จะได้ติดตามกันมาทำบุญกับทางวัดกันนะครับ ตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเริ่มทยอยขึ้นกันมาเรื่อยๆอีกแล้วนะครับ วันนี้ร้อนจริงๆครับเพื่อนๆ อากาศร้อนจริงๆ ลมก็ไม่ค่อยพัดเลยนะครับ เอาละตอนนี้ พี่ๆน้องๆที่ เดินมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ก็ขึ้นกันมาถึงข้างบนนี้แล้วนะครับ ติดตามชมกันให้จบคลิปเลยนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้า เราจะย้อนรอยถอยหลังมาพบกันอีกนะครับ อาจจะเป็นที่นี่หรือว่าอาจจะเป็นที่วัดอื่นก็ติดตามกันไปกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางขึ้นมากันเรื่อยๆแล้วนะครับ ยังอยู่อีกไกลเลยนะครับกว่าจะถึงนะครับ ก็ได้แรงศรัทธาของพี่น้องสาธุชนนะครับที่ ตั้งใจเดินมานะครับ ตั้งใจเดินขึ้นกันมาเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมที่บริเวณด้านหน้า พระพุทธรูปโบราณอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอำลากันตรงนี้เลยขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ